สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ เรื่องแคมปิ้งพี่น้องสังเกตบ่ว่าปัญหาสิเกิด คือมักสิมีปัญหาเรื่องลืมของสัมภาระนะครับ สัมภาระ เตรียมสัมภาระที่สิไปแคมปิ้ง หลายคนครับมักสิลืม <laughs> บางเทื่อกะลืมอีหลีนั่นล่ะ แต่บางเทื่อกะคิดว่ามันบ่สำคัญก็เลยบ่ใส่ใจมัน ต้องจำไว้เด้อครับ ต้องตระหนักแน่เด้อว่า ไปแคมปิ้งมันบ่แม่นตลาดเด้ครับ มันบ่แม่นตลาด พอขาดเหลือหยังนี่ เฮาสิไปซื้อหาหยังมันก็บ่ได้เด้ เพราะว่ามันบ่แม่นตลาด มันบ่มีร้านค้า มันบ่มีของที่เฮาต้องการ ที่เฮาลืมเนี่ยมันขาย นั่นล่ะคือปัญหามัน บางเทื่อกระเป๋าสัมภาระเฮาเนี่ยมันบ่เป็นใจนะ มันมีขนาดน้อยๆนะครับ มันเป็นขนาดน้อย เฮาก็เลยบ่ ปัดมันออกไปเลยว่า เอ้ย บ่ได้ใช้ คิดว่าคือสิบ่ได้ใช้ก็เอาออก เพราะว่ากระเป๋ามันใบน้อย กระเป๋าสัมภาระเฮานะครับ ที่สิเตรียมไปน่ะ มันน้อย ก็เลยเอาออกเสีย พอไปแล้วมันก็เกิดความสำคัญ เอ้ย ถ้าใครกลัวมานำซะ ประเภทนั้นนะครับ นั่นแหละคือปัญหาของคนที่ไปแคมปิ้ง อย่าลืมว่าแคมปิ้งน่ะในป่าบนเขา ขาดเหลือไปอาศัยหมู่พวกเขาก็บ่ได้ ไปหยิบไปยืมเขา เขาก็บ่ได้เตรียมมาเพื่อสิเพื่อผู้อื่น <laughs> นั่นแหละครับ มันคือปัญหามัน เพราะนั้นก็ต้องหากระเป๋าแบบฝรั่งมา สังเกตว่ากระเป๋าสัมภาระของฝรั่งที่เขาไปแคมปิ้ง ไปเดินป่าเดินเขาเที่ยวป่านะครับ มันเป็นกระเป๋าที่ไว้ใส่สัมภาระเตรียมไปแคมปิ้ง นั่นแหละครับ ใบใหญ่ ใบใหญ่ใส่ ว่าเหลือเฟือครับ เหลือเฟือคุ้ม เพราะว่าความจุมันนี่ 80 ลิตร ขนาด 80 ลิตรนี่ถือว่าเทียบกับกระเป๋านักเรียนละ 15 ลิตร 20 ลิตร อันนี้มัน 80 ลิตรก็ขนาดใหญ่ครับ แบบสไตล์ที่คนต่างประเทศน่ะ ถ้าพวกฝรั่งเขาสะพายกันนะครับ นั่นล่ะ แบบไซส์นั้นเลยเนี่ย ไซส์ฝรั่ง ใบใหญ่ๆ กระเป๋ารุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับสัมภาระในการเดินป่าเดินเขาแคมปิ้งนะครับ เพราะว่ามันจุได้หลาย 80 ลิตร สูง 70 กว้าง 35 เซน ความหนาของมันก็อีก 20 เซนนะครับ ถือว่าจุใจ ครบ ใส่สัมภาระบ่ต้องห่วงว่ามันสิขาดเหลือหยัง เอาไปเลยเต็มที่เลยครับ เผื่อว่าขาดเหลือมันไปหยิบยืมหมู่พวกเขาก็บ่ได้ บางเทื่อเฮาอาจสิบ่ฮู้จักเขา หรือเขาก็บ่ได้เตรียมเพื่อสิเอาไปเพื่อไผ <laughs> เพราะนั้นก็เอาแน่ๆ คือว่าเอาให้มันครบ กระเป๋าก็ต้องบรรจุได้เพียงพอนั่นแหละครับ สนใจกดลิงก์เลยครับ กดลิงก์เลย กดลิงก์กับนั่นเลย เข้าไปเบิ่งรายละเอียดของกระเป๋านะครับ ก่อนตัดสินใจ เป็นหยังผมบ่เว้าช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงลดราคาครับ ช่วงลดราคา ราคา 500 ปกติมัน 750 เขาลดเหลือ 550 ครับ แล้วก็ลดอีกนะครับ บัดนี้ถ้าพี่น้องก็กดเข้าไปเบิ่งลิงก์ครับ ลิงก์สินค้าอยู่ข้างบนนะ สีเขียวนะครับ นั่นนะ กดลิงก์เบิ่งแล้วก็เลือกเอา เลือกสี เลือกลายเอา กระเป๋าสัมภาระสำหรับแคมปิ้ง โอ้ ดีครับ เป็นระดับพรีเมียมมาตรฐานสูงครับ กระเป๋าพวกมันเนี่ย เพราะว่ามันก็ต้องเฮ็ดให้ได้ความแข็งแรง ความแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันต้องใส่ของหลาย มันหนักๆ มันถ้ากระเป๋าคุณภาพบ่ดีนี่บ่ได้ ต้องกระเป๋ารุ่นนี้ กันน้ำได้พร้อมครับ ฝนมีปัญหา สามสี่สีครับ เลือกเอา เลือกเอา จาก 750 เหลือ 550 แล้วก็ลดอีกครับ ลดเท่าไหร่เข้าไปเบิ่งเอาครับ ลดเป็นร้อยแล้วครับ จาก 550 ลงมาก็สิเหลืออยู่ 400 กว่า นั่นแหละครับ หาบ่ได้เลยครับ <laughs> บ่แม่นหาซื้อง่ายๆเลย กระเป๋าแคมปิ้งพวกนี้ครับ เป็นกับสินค้านำเข้าครับ ในช้อปปี้นะครับ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ลิงก์ของช้อปปี้เขา เป็นร้านเดียวครับ ที่ขายราคาเนี่ย ขายราคาถูกๆ กระเป๋าพรีเมียมระดับโปรๆ ทั้งนั้นแหละครับ ของฝรั่งก็ใส่กัน อ่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ แนะนำกระเป๋าสัมภาระเกี่ยวกับการไปเที่ยวไปแคมปิ้งเดินป่าเดินเขา สนใจก็ไปกดลิงก์นะครับ กดลิงก์เข้าไปเบิ่งรายละเอียดก่อน บ่ซื้อบ่เป็นหยัง <laughs> ครับ อยากให้เห็นซื่อๆ อยากให้เบิ่งว่า เออ ในกระเป๋าแบบเดียวครับ อ่ะ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ